งบกลางเนี่ยมันเป็นการใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนมัวโอนงบไปที่อบจมหาสารคามโอนงบไปให้กรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะทันการไหมครับไหวเหรอ
ครับ
เราก็ต้องเสียสละสิครับชีวิตคนมันต้องสำคัญกว่าอย่างอื่นสิครับ
ครับ อา
เราเป็นสสเราเป็นกรรมาธิการเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแปลงงบประมาณเองได้นะครับมันจะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่เพราะว่ากรรมาธิการเนี่ยคุณจะต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าทางตรงกับทางอ้อมของงบประมาณทีนี้เนี่ยขั้นตอนในการแปลงบประมาณหลังจากคุณตัดลงเนี่ยแล้วคุณจะเอาเงิน
อืม อืม อืม
หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยคุณจะไปที่ไหนนะครับทีนี้เนี่ยมันก็มีอยู่รายการหนึ่งซึ่งเป็นรายการสำคัญเขาเรียกว่าเป็นงบกลางแต่งบกลางเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าให้คุณเอาไปซื้อจรวดเอาไปซื้อเครื่องบินไปซื้อรถถังหรือจะเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับงบกลางตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
อืม อืม
สองพันสิบเก้า วันนี้เนี่ยอะไรคือวิกฤตชาติอะไรคือเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดในครั้งนี้อ่ะผมถามอ่ะผมท้าถามใครเลยก็ได้คนที่ออกมาไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมถามว่าวันนี้เนี่ยโควิดเนี่ยหนักหนาสาหัสขนาดไหนงบกลางเนี่ยมันเป็นการใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนมันก็ได้เว็บระเบียบในการใช้งบไง
อืม อืมๆ อืม
เอ้าคุณธีรัตน์ผมถามหน่อยสมมุติว่าคุณธีรัตน์เนี่ยจะไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ถังออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจอุปกรณ์สาธารณสุขเนี่ยคุณธีรัตน์ถ้าเราไป
อืม ครับ
e-bidding อยู่เนี่ยกว่าจะออก ที โอ อาร์ เดือนกว่าเนี่ยช่วยชีวิตคนทันไหมครับตอบผมหน่อยผมดูข่าวเนี่ยมีคนไปนอนนอนตายอยู่ข้างถนนแล้วตรงนี้เนี่ยผมถามคุณธีรัตน์ฮะมัวโอนงบไปที่อบจมหาสารคามโอนงบไปให้กรุงเทพมหานครเนี่ยมันจะทันการไหมครับคุณธีรัตน์ครับ
อืม
ไหวเหรอคุณเห็น
อืม
อืม
สภาพประชาชนที่อดอยากเนี่ย
อาครับ ครับ
เราก็ต้องเสียสละสิครับชีวิตคนมันต้องสำคัญกว่าอย่างอื่นสิครับ
ครับ ครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
แล้วงั้นคุณจะมีฝ่ายค้านไว้ทำหน้าที่ถ่วงดุลตรวจสอบทำไมล่ะเรามีกรรมาธิการในสภาเยอะแยะกรรมาธิการบริหารติดตามงบกรรมาธิการเกี่ยวกับการใช้เงินของโควิดวิสามัญเนี่ยก็มีถูกไหมครับเราเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยอย่างพรรคเพื่อไทยเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบไม่ว่าจะรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่บริหารการใช้เงินแต่เรามีหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้เงินถูกไหมครับ
อืม
อืม ๆครับ
ทีนี้เนี่ยไอการที่เงินก้อนนี้โอนไปนะครับที่ไหนยังไงเนี่ยเรากรรมาธิการเนี่ยเราสามารถเรียกมาดูได้ว่าโอนไปจังหวัดไหนยอดรวมเท่าไหร่เบิกจ่ายอะไรต่างๆยังไงเนี่ยคณะกรรมาธิการมีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบได้อันนี้คือช่องทางในการตรวจสอบดูแลเงินก้อนนี้ไม่ให้รั่วไหลอ๋อผมเรียนอย่างนี้ครับอย่าไปอย่าไปซีเรียสสิครับการเมืองแหมเห็นต่างกันได้นี่การทำงานด้วยกันพรรคเดียวกันยังเห็นไม่เหมือนกันเลยถูกไหมครับ
อืม อืม อืมครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
ครับ
สุดท้ายเนี่ยความเห็นต่างเนี่ยมันดีมันไม่คือประชาธิปไตยเนี่ยมันมีความน่ารักก็ตรงนี้แหละมันต้องมีความเห็นต่าง
อืม
อืม
แต่ว่าพอสุดท้ายเนี่ยคุณแพ้ชนะเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับการลงมติถูกไหมครับพอจบเนี่ยมันก็ต้องจบเราก็ต้องทำงานอย่างอื่นต่อไปประเทศชาติเดี๋ยวมีงานรอคอยอีกเยอะที่จะต้องทำงานอ่า
อืม ครับครับ ครับ
อืม
มันต้องใจกว้างนี่ครับทางการเมืองอ่ะถูกไหมครับ
ครับ